สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีรถขายปลานิลวิ่งมาขายหน้าบ้านนะคะ ตัวเล็กก็เลยซื้อปลานิลมาทำปลานิลเผาจ้า ตัวเล็กก็ซื้อแบบที่มันยังมีเกล็ดอยู่ เพราะว่าตัวเล็กจะเอามาทำปลาเผากินเนาะ แบบที่เขาถอดเกล็ดให้ก็มีนะคะ ก็ซื้อมา2ตัวเหมือนกัน ตัวเล็กก็เอาตะไคร้ยัดใส่ปลานิลนะคะ เพื่อที่ว่าตัวมันจะได้หอมๆเวลาย่าง แล้วตัวเล็กก็เอาเกลือมาใส่เลย ตัวเล็กก็ทาเกลือให้มันทั่วๆเลยค่ะทั้งสองฝั่ง พอทาเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วตัวเล็กก็ไปเอาที่ปิ้งปลามาใส่ก่อนนะ ที่ปิ้งปลาของเราก็คือใช้งานบ่อยมากๆจนมันดำหมดแล้วค่ะ ตัวเล็กทำปลาเผากินกับข้าวนะคะ ตัวเล็กไม่ได้ทำเมี่ยงปลาเผาเนาะ พอตัวเล็กใส่ที่ปิ้งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็เอาไปย่างเลยจ้า เพราะว่าตัวเล็กสุมไฟแล้วนะ เอาถ่านใส่มันก็ร้อนพอดีเลย ย่างไว้ก่อนค่ะ ตัวเล็กขอไปกวาดที่ตรงนั้นก่อน เพราะว่าตัวเล็กทำเกลือหกเต็มเลยค่ะ ตัวเล็กก็เลยต้องมากวาดก่อนเนาะ กวาดให้มันเรียบร้อยแล้วก็เก็บเครื่องปรุงไปเก็บก่อนค่ะ ต้องเก็บให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวยายปุ่นมาเห็นยายปุ่นจะบ่นให้ พอปิ้งปลาของเราเริ่มสุกข้างนึงแล้วตัวเล็กก็มาพลิกด้านเลยจ้า ทุกคนตอนนี้ปิ้งปลาของตัวเล็กก็คือหอมตลบอบอวนเลยค่ะ หอมมากๆเลย นั่งเฝ้าเนี่ยก็กลืนน้ำลายแล้วนะคะ ทุกคน มันก็หอมกลิ่นตะไคร้กับกลิ่นปลานั่นแหละค่ะ อากาศที่บ้านตัวเล็กวันนี้ก็ร้อนอีกแล้วค่ะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ เพราะว่ามันตกอยู่วันเดียวเอง ต่อไปตัวเล็กก็จะไปตำน้ำจิ้มก่อนนะคะ ตัวเล็กก็จะตำน้ำจิ้มคล้ายๆเมี่ยงปลาเผานั่นแหละค่ะ ตัวเล็กนึกอยากกินแบบนี้เนาะ แต่แค่ตัวเล็กไม่ได้กินเมี่ยงปลาเผานะ ตัวเล็กกินกับข้าว ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังแกะกระเทียมอยู่เลยค่ะ ก็ใส่พริกไปประมาณ5เม็ดนะคะ แค่นี้ตัวเล็กก็กลัวมันเผ็ดจะแย่อยู่แล้วค่ะ แต่ยายปุ่นบอกว่าไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดหรอกก็เลยใส่ไป5เม็ดเลย
แล้วตอนนี้ตัวเล็กก็เอาถั่วตัดลงไปตำเลยนะคะ ถั่วตัดมันแข็งมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กตำตั้งนานกว่ามันจะแหลก ขนาดใช้พลังตำเยอะขนาดนี้มันยังไม่แหลกเลยค่ะทุกคน ตัวเล็กก็จะตำให้มันแหลกละเอียดไปเลยนะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยจ้า กว่ามันจะแหลกก็คือใช้เวลานานมากๆเลย ตอนนี้ถั่วตัดของเราก็เริ่มแหลกแล้วล่ะค่ะ ตัวเล็กก็มาปรุงรสก่อนนะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่เยอะแซบเยอะนะคะ ใส่น้อยก็แซบน้อย แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวเล็กใส่มะนาวประมาณ3กีบนะคะ ใส่พอให้มันเปรี้ยวๆไปเลยเนาะ ตัวเล็กกะมาแล้วล่ะค่ะว่าใส่แค่นี้ก็คือมันจะอร่อยกลมกล่อมพอดีเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาไปเลยจ้า ตัวเล็กตำน้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนมากอะตัวเล็กจะไม่ค่อยชิมหรอก เพราะว่าตัวเล็กกะปริมาณที่เราใส่มันคือพอดีเป๊ะแล้วล่ะค่ะ นั่งทำไปนั่งทำมาเด็กน้อยก็มานั่งคุยด้วย ตัวเล็กไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยได้แต่พยักหน้าให้แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็พยายามคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอยู่ค่ะ รู้สึกว่าน้ำมันน้อยก็เลยเติมน้ำปลาเข้าไปอีก แล้วตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือกลิ่นมันโชยขึ้นมาหอมมากๆเลยค่ะทุกคน
พอตำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็ตักใส่ถ้วยของเราเลยค่ะ ดูสิคะหน้าตามันก็น่ากินอยู่นะ ไม่ใช่น่ากินอย่างเดียวนะคะ มันอร่อยมากๆด้วย หน้าบ้านตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวรถคันนั้นรถคันนี้วิ่งผ่านขายของทั้งวันเลย บางวันก็เป็นรถแลกโทรศัพท์ บางวันก็เป็นรถผลไม้ขายทุกวันเลยค่ะทุกคน รถกับข้าวนะมาทุกวัน แล้วก็มีรถซาลาเปาด้วยนะ รถขายของนะวิ่งขายทั้งวันจริงๆ แล้วก็มีปลาทอดด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ทอดให้พ่อนะ แล้วก็มีปลาเผาของตัวเล็กด้วย วันนี้ก็ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มีปลานิลทอดกับปลานิลเผาจ้า
ส่วนเด็กน้อยเลิกเรียนมาก็พากันมานั่งเล่นเต็มเลยค่ะ น้องนาทีไม่ได้อยู่นี่นะคะ เพราะว่าน้องนาทีไม่ได้ดูโทรศัพท์ เขาไม่อยากดูอะเนาะ เขาเลยไปนั่งเล่นคนเดียว เพื่อนๆเขานั่งดูโทรศัพท์กันทุกคนเลย ส่วนน้องนาทีอะนั่งเล่นคนเดียวจ้า ยายปุ่นก็นั่งคุยกับน้าเพน แกก็มานั่งเฝ้าหลานแกเนาะ บ้านตัวเล็กวันๆหนึ่งก็มีแค่นี้แหละค่ะ กิจวัตรประจำวัน ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวให้ดูนะคะ ถ่ายตอนอิ่มแล้วให้ดู ดูสิคะ ปลาเหลือแต่ก้าง เพราะว่ามันอร่อยมากๆ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย